インフォメーション秒速で伝わる時代でもチョイスの仕方がわからない。マネキャンバマラブなんてのんきなやつにラリアートさんかい。マニュアル通りにただ抱き合い、愛がないことに気がつかない。窒息する前に叫ぼうぜ Ho in the midnight dream。
息さえつけない眠れない街、隙も見せずに笑い合って、嘘さえセーフティー、本当が empty、危ないくらいに Wanna shine brighter.
No, we got so let's get moved.
Let's move into the brand new world. Let's dive into the brand new trip. 広い世界に怯えてる。始まったばかりのナビゴクスピーレンファキンピーきっと輝く Around the world.
J to the world, yo, here we go, I know roll at all. 生まれたばかりの旅人、慣れない足取りもまた愛嬌。決めるとこだけバシッと。 So many people in this world 時に抽象とかもないわけじゃないけど、つまんないとこはワープしてこう、筋だけは通し生きてる That's all.
วะ เออเออเออ เออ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 รอดหวุดหวิดเลย
ตอน Death Match พิฆาต เอฟ อาร์
หน่อยไอ้บ้าเอ้ยนี่มันจงใจชนนี่หว่า เฮ้ย อย่างนี้นะ อืม เพื่อนแกแน่ เจอกันหน่อยสิไอ้บ้า อืม จะพวกบ้านนอกอากินนะมันจะตามไหวเหรอ ฮะฮะเฮ้ยเฮ้ยอ่ะฮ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 ะเฮ้ยอ๋อ อ๋อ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอะไรกันวะเนี่ย กระดูกมันระเบิด บังอาจมาหยามกันได้ยิก ไปเลย อ๋อโค้งเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเฮ้ยอ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อโอ้ยอด ไม่ได้เราเฮ้ยอ๋อเฮ้ยอ๋อนี่นะ โอ้ เดี๋ยวโชว์ให้ดู เดี๋ยวอ๋อนี่มันเข้าโค้งสุดยอดเลยวะเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อเอ้ยไฟเบรกเฮ้ยเข้าโค้งด้วย speed ขนาดนั้นแล้วเบรกกันเหรอเยอะอะไรกันเนี่ย เยอะอ่ะอ่ะ ฮะ โถ่เอ้ยตามมาไม่ทันจริงๆด้วย เทคนิคสุดยอดจริงๆเลย อี จี หก คันนั้น speed ตอนเข้าโค้งมากกว่าทาโคมิอีกมั้ง นั่นเป็นใครกันเนี่ยอยากรู้จังเลย <laughs> อึ้ง <laughs>
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เอ
แต่ว่าผมแค้นมันจริงๆเลยนะครับเฮีย
อ๋อเบรกตอนเข้าโค้งอยู่แถมยังเข้าโค้งด้วย
ครับ
speed ที่เร็วมากอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วครับ ผมไม่เคยเห็นใครทางนี้มาก่อนเลยนะครับเฮีย
งั้นเลยครับผมว่ามีออกบ่อยไปนะครับคือเบรกตอนเข้าโค้งนะมีออกบ่อยไปอะนะจริงๆ
อืม
อื้อหือ
เมื่อนี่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 
โอ้
ไปกันใหญ่
แย่แล้วเร็วไปหน่อยน่ากลัวจังเลยอีนี่อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่ไม่ได้พูดถึงพวกเพิ่งหัดขับอย่างนั้น มันอัดโค้งขาลงด้วย speed เร็วมากเลยนะ อี จี หก คันนั้นน่ะฉันเห็นกับตาเลยอ่ะ
อืมเอ๊ะ
อีจี หก นี่อะไรเหรอครับ
ก็ซีวิกไงเราซีวิกอะ
อืม ถ้าเป็นซีวิกก็เรียกซีวิกตรงๆสิ
อืมซีวิกเป็น เอฟ เอฟ ก็จริงนะแต่ก็เป็นที่นิยมในหมู่นักซิ่งเหมือนกันเครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตรไม่มีเทอร์โบเหมือน แปดหก นั่นแหละ แต่มีเครื่อง วีเทคที่ฮอนด้าภูมิใจอยู่มันให้กำลังเยอะมาก
งั้นเหรอ
ซีวิกกับเทรนโนแล้วก็เลวินอ่ะเป็นคู่แข่งกันมาแต่ไหนแต่ไรแกเองก็ขับแปดหกอ่ะระวังซีวิกไว้บ้างนะขอบอก
อืม
ฉันก็ขับเลวินเหมือนกันยอมให้คู่แข่งซีวิกไม่ได้ไม่ได้
แต่ว่าคนที่เบรกตอนที่เข้าโค้งด้วย
อืม
speed ความเร็วขนาดนั้นเนี่ยมันแทบไม่อยากเชื่อเลยนะครับเฮีย
คือนั่นน่ะเขาเรียกว่าเทคนิคเบรกด้วยซ้ายรู้ไหมฮะ
อะไรนะครับ
เออ
เบรกด้วยซ้ายเหรอครับ
ใช่ เอฟ อาร์ ไม่ค่อยใช้เทคนิคนี้กันหรอกมันเป็นเทคนิคเหยียบเบรกด้วยเท้าซ้ายตอนที่เข้าโค้งด้วย speed ที่เต็มที่นะนะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอครับ
นี่แหละ รถ เอฟ เอฟ อย่าง อี จี หก เนี่ยถ้าปล่อยคันเร่งหน้าก็จะปัด ดังนั้นระหว่างที่เท้าขวาเหยียบคันเร่งไว้เพื่อให้อยู่ในลายเท้าซ้ายก็จะเหยียบเบรกเพื่อถ่ายน้ำหนักจากล้อหลัง นี่มันเป็นเทคนิคชั้นสูงทีเดียวนะถ้าทำได้ขนาดนั้นแปลว่าคนที่ขับ เอฟ เอฟ ต้องมีฝีมือพอตัวเชียว
อืม
คงจะเร็วน่าดู
มันก็ใช่นะครับไอ้บ้าเนี่ยนะมันเร็วจริงๆเลยครับ อืม ผมเพิ่งฝึกดึงเบรกทำสปินมาพอดีเลย ก็เลยหลบได้ฉิวเฉียดไม่ดูอะไรเลยครับ เอส หนึ่งสาม เกือบได้เข้าอู่อีกครั้งหนึ่งแล้ว คราวหน้าเจอกัน รับรองผมไม่อยู่เฉยแน่เลยเจ้า อี จี หกคันนั้นน่ะ
กลับมาแล้วครับ
เออ จะว่าไปอ่ะเมื่อกี้มีโทรศัพท์มาน่ะ
จากใครเหรอครับ
จะไม่รู้เหรอผู้หญิงโทรมาท่าทางจะน่ารักนะเขาว่าจะโทรมาอีก
แค่เสียงจะไปรู้ได้ยังไงว่าน่ารักหรือไม่น่ารักกับพ่อ
ถ้าแกใช้ชีวิตมานานพอเซนส์มันจะบอกแกเองนั่นแหละจะรถหรือว่าผู้หญิงก็ใช้เซนส์กับประสบการณ์ทั้งนั้นแหละเอาเหอะพยายามเข้าไอ้ลูกชาย
พูดมากแล้วนะพ่อ
เออได้เวลาไปกลึบแล้วมั้งเนี่ย
ครับร้านเต้าหู้ฟูจิวาระครับ
ฮัลโหลทาคุมิคุงเหรอ
ยุ้ยเอ่อมองงี้เหรอ
เออขอโทษนะนอนหรือยังอะคือเรื่องที่คุยกันวันก่อนน่ะ
ขอ
แกพูดจริงนะตะกุมี ถึงแกมาบอกว่าอำเล่นทีหลังแล้วก็เลิกคบจริงๆนะ มาจริงๆด้วยพาเพื่อนมาด้วยจ้าป่ะ
ก็บอกว่ามาแน่ไงก็มองงี้บอกฉันแล้วนี่นาว่าจะพาเพื่อนมาด้วยอะ
เฮ้ย จะเป็นคนน่ารัก เป็นคนหุ่นดีหรือว่าจะเป็นคนสวยหยาดเยิ้มกันละดี
ไม่รู้สินะเห็นมองงี้บอกว่าเป็นเพื่อนสมัยมต้นของเขาอะ
เอาเรื่องหน้าตาฉันยังไงก็ได้ ขืนหวังสูงมากมันจะตกแอกลงมาเปล่าๆนะเออแต่ก็มีแกรักษาสัญญาจริงๆด้วยว่ะอุ้ยมีเพื่อนดีๆแบบนี้เป็นสีแก่ตัวเองจริงๆก็มาหอมทีอุ้ยชื่นใจชื่นใจ
เย้ย เยอะ เฮ้ย เวอร์ไปแล้วนะเจ้าบ้าเอ้ย
คอยดูฉันจะเป็นผู้ชายที่เร็วที่สุดในเขากินาที่มีสาวสวยมานั่งข้างๆด้วย ยายแกบังอาจมากเลยโถ่ เลวินของฉันเลวินของฉันเช็ดออกไหมเนี่ยเช็ดออกไหมเน
เอ้ยี่
ย
ใกล้เวลาแล้วเดี๋ยวคงมาละมั้ง
จ๊ะเอ๋
เย้ย
ทาคุมิคุงรอนานไหม
เอออย่าแกล้งกันสิมองงี้
เย้เย้เหรอ
เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกันนะนี่เพื่อนฉันซาโอริ นี่ทาคุมิคุงกับอิสกิคุง
เฮ้ย
อืมสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับ
อุ๊ยน่ารักถูกใจ นางฟ้า
ฮะอิสกิคุงน่ะเป็นนักซิ่งเหรอ
เออเออเออก็อยู่ทีมชื่ออากินะสปีดสตาร์น่ะเออฉันคงประมาณเบอร์ three หรือว่า four มั้ง ถ้าพูดถึงเลวินของอากินะแล้วในแถบกุนมาเนี่ยก็ดังพอตัว
เท่จังเลย
อะไรนักซิ่งคืออะไรเหรอ
น่ารัก
เอ๊ะนัสกิไม่รู้จักหรอกเหรอนักซิ่งนะนะก็คือ
โอ้ยเยี่ยมไปเลยยอดที่สุดสวัสดีจังเนี่ยดีกว่าที่คิดไว้อีก
ย้อยอิสกิข้างหน้าน่ะ
เกิด
ย้อย
เฮ้ย
เป็นไงขับดีมาก
ไม่เป็นไรแหมโทษทีโทษทีนิสัยนักซิ่งมันเผลอออกมา
เป็นไงบ้างอะฮะ
อืม ไม่เป็นไรแล้วล่ะ
หมอนั่นน่ะมันขับรถไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่แล้วนะ
นี่ตะกุมีนาสกิจัง ไอ้นี่นะมันเยี่ยมไปเลยนะขอบอก
นี่นัสกิก็มาลองด้วยกันมั่งสิ
<laughs> สองคนนั่นน่ะดูสมกันดีเนอะ
อืม
Initial D. Initial D.
นี่น่าจะไปส่งถึงบ้านเลยนะ
อืมไม่เป็นไรหรอกฉันเองก็ไม่ได้เจอกับซาโอริมานานแล้วอยากคุยกันต่อนะ
อืม
นี่อิสกิคุงจ้าขอบใจมากเลยสนุกมากเลยไว้เจอกันใหม่นะ
น่ารัก ครับ
ไปนะ
อืมไปนะ
อ๋อ sorry อ๋อ sorry จังไว้เจอกันนะจ๊ะ
อืม <laughs> บ๊ายบาย
น่ารักถูกใจมากเนี่ย ยอดไปเลยยอดไปเลยเยี่ยมที่สุดเลย
อะไรของแกฮะ
ก็สวัสดีจังอะดิ ตอนนี้ฉันรู้สึกสดชื่นมีชีวิตชีวาพลังเต็มเปี่ยมเลยเจ้าสวัสดีจัง
อิซึกิขับรถดีๆหน่อยสิ
อุ้ยสบายสบายฉันละขอบใจแกจริงๆเลยแต่ก็มีเย้ วคำว่าไม่เจอกันอีกใช่เปล่า เยี่ยวไว้คราวหน้าฉันจะชวนไปนั่งรถเล่นสองต่อสอง
ยายเอ่อข้างหน้าน่ะ
เออ ว้ายเบรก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 อีกจักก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 กอ๋ออ๋อ
โอ้
มากันตึมเลยเออ
ยอะไรกันรถคันนั้นเนี่ย
ขับรถยังไงกันเหรอ
เมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เอา ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ยี่
ขอบคุณมากนะครับ เฮ้ยไม่มีอะไรทำอีกหรือไงทำงาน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 มันแข็งเข้มแข็งเข้มแข็งเข้มแข็ง
เอ๊ะ สงสัยนะเจ้าอิสกิเนี่ยมันขยันผิดปกตินะ ได้แฟนแล้วหรือไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เฮ้ยถ้าไม่มีแฟนจริงแล้วก็ยังยอมไม่ได้บังอาจทิ้งรุ่นพี่อย่างฉันเฉยเลย เออว่าแต่ว่า นายไม่อยากลองขับ เอส หนึ่งสาม ของฉันบ้างเหรอฮะ
ฮะ
เฮ้ยนี่นานๆทีนะขับรถคันอื่นบ้างมันก็รู้สึกแปลกใหม่ดีเหมือนกันนะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ ผมเกรงใจฮะ นั่นเป็นรถที่รุ่นพี่รักมากเลยไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ยเอานะทาคุมิ
เฮ้ยเออ
ฉันอยากเห็นแกขับนะฉันจะได้ศึกษาวิธีขับของแกบ้างไงเล่าช่วยหน่อยนะไหว้แล้วอ่ะ
อืม เออเออ
ชินโกะ นี่แกเอาจริงเหรอวะเนี่ยที่ว่าแกจะแข่งกับแปดหกของอากินะน่ะ
<laughs> คอยดูเอาซิ ไปกันเถอะปะ ขยี้ก่อน <laughs> ออกมาเร็วๆซิแปดหกของอังกฤษนะฉันอยากเจอแกแทบแย่แล้ว
จะให้ผมขับจริงๆเหรอครับ
เออเอาเลยนะทาคุมิแค่ถลายถลายเล่นก็พอแล้วนะ แค่นี้นะฉันก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายแล้วนะนี่นี่ฉันฉันขอครั้งหนึ่งในชีวิตกันแล้วกันนะจะว่าแล้วอ่ะนะ
แย่จังเลยนะฮะผมไม่เคยขับรถของคนอื่นซะด้วยสิ คงขับไม่ค่อยดีนักหรอกนะครับ
เจ้าอีเคทาเนียมันอุตส่าห์ขอร้องขนาดนั้น
นะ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 
ลองขับให้มันดูหน่อยสิ
เออนะ
นั่นสิตะกุมิทำบาปรุ่นพี่เขานะเนี่ย
เออ
งั้นแค่ครั้งเดียวนะครับ
อืม
เออ
อย่าหวังอะไรมากเลยนะครับ
เฮ้ยนี่นายยอมขับให้เหรอยายอยายอยยูฮู
โชคดีนะอีเคทานิ
อ่ะ
แกจะสลบไปอีกล่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรนะสบายมากเลยเนี่ยครั้งที่สองเนี่ยนะเอาให้สุดๆไปเลยนะตาคุมินะไม่ต้องเกรงใจ
ไปแล้วนะครับ
เออเหยียบพังไปเลย
ให้ทำอะไรดีล่ะครับรุ่นพี่
เออ นั่นสินะ เอางี้เอา Breaking Drift กันแล้วกันนะ
ได้เลยครับ
อืม ดีมาจัดมา โอ้โหเฮ้ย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 นี่นี่นี่เฮ้ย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 ระวังนะ นี่อัดเต็มที่ตั้งแต่โค้งแรกเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย speed นี่มันไม่เร็วไปหน่อยเหรอฮะทาคุมิอ่ะเบาหน่อยดิ ว้ายของ ของอักตอกว้ายของมาผ้าว้าย โอ้โห อะไรกันนี่ว้ายโอ้โห โอ้โห น้ำตาฉัน
เจ้าอิเคทานิเนี่ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อืม อาจจะมีข่าวยายสิครีร้องแห่งวาระสุดท้ายอันโหยหวนดาวฮิวันนัสยสยองรุ่นพี่อิเคทานิเยี่ยมไปตั้งแต่โค้งที่สามอีกอีกครั้งหนึ่งก็ได้ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ
โอ้โหโอ้หักศอก โอ้โห อะไรกันนี่โอ้ยสุดยอดเลยว่ะโอ้โห ว้ายรอเป็นยังไงดีไหมโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ๋งมากเลยโอ้ยด้วยรถที่เพิ่งขับไปครั้งแรกเนี่ยนะได้ถึงสามของเราเร็วขนาดนี้เลยอะไม่น่าเชื่อเลยอะ
มันต่างกับรถที่บ้านผมนิดหน่อยแต่ว่าผมเริ่มรู้วิธีขับรถคันนี้แล้วล่ะครับรุ่นพี่
ฮะนี่เพิ่งเข้าโค้งที่สามเองเหรอทาคุมิ
เอาแล้วนะครับ ผมจะดริฟต์นะฮะ
เฮ้ยดริฟต์เหรอแล้วแล้วแล้วที่ผ่านมา ฮะ อ้าวน้ำจิ้มเหรอ ว้า โอ้โห ตาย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 โอ้โห ตาย ว้า โอ้โหความแน่ความแน่ โอ้โห
ผมว่าเมื่อกี้เนี่ยผมน่าจะดริฟต์ได้อย่างที่รุ่นพี่ต้องการแล้วนะครับ
เออโอ้โอ้ยอมไปเลยโอ้สุดๆไปเลยว่ะเออไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วว้าอีกแล้ววะว้า ตายแล้วโอ้แก้วแม่แก้วโอ้ยโอ้ย
กลับมาแล้วเนี่ย
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย คราวนี้ไม่สลบเนี่ย
โรงพยาบาลพัฒนาขึ้นนะเนี่ย
เออ เออโอ้โอ้
เป็นไงบ้างอีกแค่นี้
เออ
จับเทคนิค Braking Drift ได้หรือยังอะ
โอ้มันมันมึนมันไม่รู้อะไรเลยตัวเบาหวิวเลยเพื่อน
อะไรกันเนี่ยแล้วแกอุตส่าห์ไปขอร้องเจ้าทาคุมิมาทำไมเล่า
เฮ้ยโอ้โหแกอย่าว่างั้นสิวะเคนจิในกรณีของทาคุมิมันเล่นใช้เทคนิคชั้นเซียนได้ออกมาง่ายๆหน้าตาเฉยเลยอะฉันเลยสรุปได้ว่าระดับมันต่างกันซะจนจับอะไรไม่ได้เลยบทเรียนยิ่งใหญ่ของฉันเลยทีเนี้ย
เฮ้ยยาย
เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย เสียง เฮ้ยนั่น อี จี หก มันจะขนเมื่อวานนี้นี่นะไม่ผิดแน่เลยอ่ะ หมา คุณทำ อืม มีอะไร โอ้ย ยามถึงถิ่น โอ้แก อืมไอ้บ้าเอ้ยนี่ เฮ้ยแกใช่ไหมที่เมื่อวานเนี่ยชนท้ายฉันยังจังเบอร์ อืม แกเป็นใครเหรอนี่แกจะบอกด้วยว่าแกลืมไปแล้วว่า เอส หนึ่งสาม นี่จอดอยู่ตรงนั้นไงจะไม่ได้เหรอ โอ้ ไอ้นั่นเองเหรอไม่ใช่ไอ้นั่นเว้ย แกขอโทษเป็นมะตอนนั้นถ้าพลาดนิดเดียวฉันเจ็บหนักไปแล้วเว้ย <laughs> พูดแบบบ้าแกได้นะที่ผิดที่อ่อนแอเอง ว่าไงนะ คันหน้านะมันฝีมือห่วยจนฉันจับทางไม่ได้เลยไม่คิดว่าจะเข้าโค้งได้เป็นเต่าคลานอย่างนั้นนี่นาฉันก็เลยเบรกไม่ทันก็เลยชนกึ่งไปนิดเดียวเองไอ้ป้านี่แกว่าไงนะเฮ้ย
เฮ้ยหยุดนะเคทานิ
อย่าห้ามสิอย่าห้ามเฮ้ย
อะไรกันหมอเนี่ย
เฮ้ย
พูดอย่างนั้นมันหยามศักดิ์ศรีรุ่นพี่เคทานิซึ่งซึ่งหน้าเลย
เฮ้ยปล่อยปล่อยสิปล่อย แน่ถ้าแกอยากให้ฉันขอโทษแล้วก็แกลองแข่งกับฉันด้วยวิธีของฉันดูบ้างแน่แต่แกชนะแล้วก็ฉันจะยอมกราบขอโทษแกเลยก็ว่าได้แข่งกันด้วยกติกาของแกงั้นเหรอยังไงวะ <laughs> ก็ง่ายๆพวกฉันเรียกว่า Death Match เทปกาวไง <laughs> Death Match เทปกาวเหรอ <laughs> ก็แค่เอาเทปกาวพันมือขวาติดกับพวงมาลัยแค่นั้นเองเพื่อนเอ้ยแล้วก็แข่งกันทั้งสภาพแบบนั้นเลยสนใจหรือเปล่าอ่ะกล้าเปล่านี่นี่หมายความว่าไงนะให้พันเทปกาวติดมือขวากับพวงมาลัยเนี่ยนะ
มือซ้ายก็เข้าเกียร์ได้ตามปกติใช่ไหม
พันมือขวาติดกับพวงมาลัย เฮ้ยงั้นก็งั้นก็เปลี่ยนมือตอนเลี้ยวไม่ได้นะสินะเนี่ย พวงมาลัยก็หมุนไม่ได้ด้วยสิวะ เฮ้ย อืมมันมันเสี่ยงเกินไปแล้วอ่ะ <laughs> พวกแกไม่ใช่คู่ต่อสู้ฉันหรอกนะเออเนี่ยฉันได้ยินมาว่า Speed Star นะมีแปดหกสุดยอด downhill อยู่เน่ได้ข่าวมางั้นนะฉันไม่รู้หรอกนะว่าเป็นตัวไหน แต่เอามันมาแข่งกับฉันเด้ฮะ <laughs> แน่อย่าทำหน้าบูด <laughs> อึ้ง อืม ฝากบอกเจ้าเด็กแปดหกคนนั้นด้วยว่าเสาร์หน้าสี่ทุ่มตรง ฉันจะรอมันตรงนี้ ตัดสินกันด้วย Death Match เทปเก่า <laughs> ฉันไปก่อนแล้วนะ bye bye <laughs> จะไปดูตีสิบหน่อย <laughs>
My fight, say you got to be one on top. そう他人は介在しない。 Never stop 止まりたくない。犠牲になった愛が cry しても Peak 目指して sweet to one sweet beat beat 警告音はそっち。 Shift たちは道へかろう Cause I'm never gonna stop to reach my dream.
Easy なモチベーション、すべてはシミュレーション。逃げてみたってどこでも safety zone。何かを手に入れて何かを忘れてく。世界が壊れても変わらない。This 誰の手にさえ負えない。激しい夢、時間さえも今超えてく。 Blaze your dream 闇を張り裂いてゆく。 Like a speak to the beat 世界中の凍えきった夜を消してく。 Blaze your dream 道を開いてく。
Digging down another round, never slow down. コンマダウンいちびょうでノックダウン。余韻残し消えて Go to the next sound. 誇り舞う敗者地に這う。理屈だけの野が君たち。邪魔くさいからしかとしていこうストリーカー。去ってゆくストリートの向こう。 Something that you know.
Blaze your dream 続く果てない道を愛を囲もう。振り向かず受けるあなた輝いている。 Blaze your dream 今を生きている。
พยากรณ์ชีวิตรักครับ
อะไร
คราวหน้าจะมีโอกาสหวานแหววสำหรับคู่รักหวานชื่น
เย้
เอาอิสกิคุงมีอะไรดีๆเหรอ
ใจดีผมจะมีแฟนแล้ว
จริงเหรอยินดีด้วยนะแล้วเขาเป็นใครแล้วมาจากไหนกันล่ะครับ
เออ เย้ เอ้าก็เป็นเด็กกับเป็นคู่เมื่อตอนที่แล้วไง
อ๋อซาโอริจัง
ใช่แล้วอยู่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 
แต่ว่าจะต้องมีเรื่องหลังจากนั้นรักเป็นสิ่งต้องห้ามอาจมีปัญหาตามมาได้จงระวังให้ดี
เอ๋ Initial D ตอนต่อไปเดทแรกของอิซึกิ Don't Miss it.